วิธีการถอดมือเบรกนะครับ เราก็ใช้หกเหลี่ยมขนาด ห้ามิล ไขที่ตรงนี้นะครับ ทั้งบน และล่าง พอเราทำการไขออกแล้วนะครับ เราก็ ดึงออกมาเปลี่ยนทั้งตัวเลยคือตัวนี้เราจะมี เปลี่ยนทั้งตัวไม่แนะนำนะครับ ถ้าหักถ้างอถ้าผิดรูปแนะนำให้เปลี่ยนยกตัวเพราะไอ้ตัวนี้อะไหล่สำรองเรามีอยู่ แต่ไฮไฮไลท์จะอยู่ตรงนี้ครับไฮไลท์อยู่ตรงที่ว่าพอเวลาเปลี่ยนใช่ไหมครับ จุดสังเกตเลยนี่ครับ สายนะครับ ถ้าเป็นเบรกหลังเนี่ยจะเป็นสวิตช์เป็นเส้นสีฟ้ากับฟ้า นี่คือจุดสังเกตนะครับ ต้องเสียบเข้าให้เหมือนเดิมไม่งั้นเนี่ย เวลาเบรกไฟเบรกจะไม่ติด แล้วก็เวลาเบรกเนี่ยมอเตอร์จะไม่ตัด ต้องเสียบให้เหมือนเดิมนะครับ สังเกตก็คือ ฟ้ากับดำ ฟ้ากับดำ ดำเนี่ยเป็นฝั่งเป็นฝั่ง R เบรกหน้านะครับ อันนี้คือจุดสังเกตห้ามห้ามพลาดห้ามลืมเด็ดขาดนะครับค่อนข้างต้องเสียเวลาในการรื้อประกอบใหม่ ครับเท่านี้ครับผม